ทางรอดเดียวที่ท่านมีก็คือ 1 วัคซีน 2 ถ้าไม่มีวัคซีนท่านก็ใช้ผลตรวจ นะครับผมคิดว่าตรงนี้นะครับสามารถจะเป็นใบเบิกทาง เพราะตอนนี้การเดินทางไปจังหวัดต่างๆเนี่ยก็มีวิธีการ 2 วิธีนี้นะครับท่านก็เดินทางออกจังหวัดเข้าจังหวัดต่างๆได้นะครับผมคิดว่าคงไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของคนที่ไม่มีวัคซีนเนี่ยกรรมการ กลางของกรมเนี่ยคงจะแก้ไขข้อขัดข้องให้ท่านได้ นะครับ นะทีนี้นะครับเราไปดูในประเด็นที่2นะครับที่เราได้ เคยคุยกันไปครั้งหนึ่งนะครับในกลุ่มเล็กๆเมื่อ วันที่ผ่านมานะครับประเด็นที่2ก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงหน้าจอเนี่ยก็คือว่าในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของ คดีผู้กำกับโจ้ใช่ไหมฮะผู้กำกับโจ้ที่ นครสวรรค์ นะครับที่นครสวรรค์ก็มีหลายคนถามว่า กรณี ของการตาย นะครับตาม กฎหมายเนี่ย ถ้าแพทย์ไม่ลงสาเหตุการตาย นะครับอันนี้เขาจะคือที่วงกลมเนี่ยคือสาเหตุของการตาย มีปัญหาอยู่ว่า ถ้าการตายที่ไม่ได้ระบุสาเหตุการตาย นะครับนายทะเบียนเนี่ยจะออกใบมรณบัตร ได้หรือไม่ กรณีนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านดูในแบบทรเนี่ยนะครับตอนที่1เนี่ย นะครับหรือว่าตอนที่3ก็ตาม นะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่1นะครับหรือเป็นตอนที่3ใครอยู่ในห้องไลน์เนี่ยนะครับ ก็แจ้งเพื่อนนะครับว่าเรายิงสัญญาณผ่านห้องถ่ายทอดสดนะฮะท่านไปดูห้องไลฟ์สดได้เลยนะครับแม้ว่าเข้ามีดไม่ได้ ไปต่อ คือกรณีของหนังสือรับรองการตายเนี่ยที่แพทย์ออกเนี่ยแพทย์จะต้องลงวิธี หรือสาเหตุที่ตาย อันนี้เป็น รูปแบบของหนังสือรับรองการตายจะต้องแจ้งนะครับว่าตายเพราะอะไร ถ้าตายโดยไม่ทราบสาเหตุ นะครับตายด้วยโรคติดต่อร้ายแรง หรือตายเพราะถูกผู้อื่นทำให้ตาย นะครับเราเรียกว่าการตายผิดธรรมชาติการตายผิดธรรมชาติก็คือคนทำให้ตายสัตว์ทำให้ตายตายโดยอุบัติเหตุหรือตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ในมาตรา 25 พระราชบัญญัติการทะเบียนเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับถ้าน้องๆมีโอกาสไปเปิดดูกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรเนี่ย ในมาตราที่ 25 นะครับ เขาจะไม่สามารถจะออกใบมรณบัตรไว้ให้ได้เขาต้องรอก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีของผู้กำกับโจ้ ที่ไปทำให้บุคคลที่เป็น ผู้ต้องหาถึงแก่ความตายเนี่ย แล้วแพทย์ผู้รักษาก่อนตายลงความเห็นว่า เป็นการตายเพราะสารแอมเฟตามีนเสพเกินไปเกินขนาดก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการตาย เมื่อแพทย์ระบุสาเหตุการตายก็สามารถจะออกหนังสือ ก็สามารถจะเอาหนังสือรับรองการตายฉบับนี้นะครับมาออกเป็นมรณบัตรที่อำเภอได้ คือการออกมรณบัตรได้เนี่ยมันจะต้องมีหนังสือรับรองการตายก่อน คือโรงพยาบาลเป็นผู้ออก นะครับก็คือโรงพยาบาลในฐานะที่เป็นเจ้าบ้าน นะครับ กรณีตายในบ้าน นะครับถ้าเป็นตายนอกบ้านก็ บุคคลใดก็ตามเนี่ย นะครับที่พบเห็นหรือไปกับผู้ตายก็ไปแจ้งตายได้แต่ว่าหนังสือรับรองการตายเนี่ยเขาให้ โรงพยาบาลเป็นผู้ออกไม่ใช่ในฐานะเจ้าบ้านผู้ผิดในฐานะที่กฎหมายกำหนดไว้ให้นะครับว่าเป็นแพทย์หรือผู้รักษาก่อนตาย เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ถ้าไม่ได้ระบุสาเหตุการตาย นะครับ ถ้าไม่ได้ระบุสาเหตุการตายเนี่ย กฎหมายนะครับคือนายทะเบียนเนี่ย ก็ไม่สามารถจะออกมรณบัตรให้อะเพราะไม่รู้ว่าตายจริงหรือตายด้วยเหตุอะไร นะครับมันมีมาตรา 25 มันล็อกอยู่ตรงนี้น้องๆต้องไปเปิดดูมาตรา 25 ก็จะเห็น ว่าเหตุตายอันเกิดจากการสงสัย นะจะต้องรอการออกใบมรณบัตร กรณีนี้มันเป็นการตายโดย ผิดธรรมชาติ นะครับผิดธรรมชาติก็คือถูกคนอื่นทำให้ตาย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการตายผิดธรรมชาติโดยผู้อื่นทำให้ตายมันต้องชันสูตรพลิกศพ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีการตายนี้เกิดจากการกระทำของเจ้าพนักงาน ซึ่งนะครับควบคุมตัวเขาไว้ที่โรงพักมันจะต้องมีการชันสูตร4ฝ่าย เพราะฉะนั้นพอเราแกะประเด็นนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าประเด็นของ ผู้ต้องหากรณีผู้กำกับโจ้ที่ตายเนี่ย เราจะเก็บประเด็นแล้วเราจะพบว่า 1 เป็นการตายที่อยู่ในการควบคุมของเจ้าพนักงาน ซึ่งมันจะต้องทำการชันสูตรพลิกศพ4ฝ่ายคือมีอัยการและปลัดอำเภอเข้ามาร่วม จุดบอดที่มันเกิดขึ้นก็คือ กรณีนี้ไม่ได้มีการแจ้งให้ชันสูตร4ฝ่าย นะครับ ไม่ได้มีการแจ้งให้ชันสูตร4ฝ่าย เมื่อไม่ได้มีการแจ้งให้มีการชันสูตร4ฝ่าย แพทย์ก็เลยไม่อาจจะสงสัยนะครับแพทย์ก็คงไม่สงสัยว่าเป็นการตายโดยความควบคุมของเจ้าพนักงาน หมอก็ชันสูตรพลิกศพในฐานะที่เป็นแพทย์นิติวิทยาศาสตร์นะครับก็ไปพิสูจน์ร่องรอยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไปลงความเห็นอย่างนี้ นะ แต่พอคดีมันแดงขึ้นเนี่ย เขาไปสาผ่าพิสูจน์ใหม่ นะก็ได้ยืนยันมาว่า ตายโดย ขาดอากาศหายใจ นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า การพิสูจน์ทางนิติเวชนะครับ ได้เอาออกมาให้สังคมเห็นหรือเปล่า นะครับซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้เห็นนะครับหนังสือการผ่าศพพิสูจน์ในทางนิติเวช แต่ที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นเฉพาะหนังสือรับรองการตาย ซึ่งแพทย์ลงนามว่าตายโดย เสพยาบ้าเกินขนาด นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดช่องว่างอยู่2ส่วน คือความตายที่เกิดจากการกระทำของเจ้าพนักงานหรือตายในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงาน ถ้าไม่มีการแจ้ง หรือเจ้าพนักงานไม่โปร่งใสนะ คนอื่นซึ่งเป็นคนที่รอชันสูตรก็จะไม่ทราบเลย นะครับไม่ทราบเลยอย่างหมอเนี่ยนะครับไม่ทราบเลยมีรถตำรวจเอามาส่งหมอก็ไม่ได้เอะใจเลยว่าเขาถูกควบคุมตัวอยู่หรือเปล่า นะครับแล้วเกิดการตายขึ้น หรือว่าขณะนั้นมันยังไม่ตายนะครับมาตายทีหลัง เนี่ยอันนี้ก็พิสูจน์ยาก นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นข่าว นะครับที่เราเห็นเฉพาะหนังสือรับรองการตายแต่เราไม่ได้เห็นการผ่าพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ก็เลยเป็นเรื่องราวที่กรมการปกครองเนี่ยก็ต้องเข้าไป นะครับกรมการปกครองก็เข้าไปเพราะบอกว่าการตายในลักษณะนี้เนี่ยก็ถือว่าผู้ตายเนี่ย ตายโดยการกระทำของเจ้าพนักงาน นะครับเพราะถ้าคุณไม่เอาถุงไปคลุมหัวเขาเขาก็ไม่ตาย เมื่อผู้ตายตายโดยการกระทำของเจ้าพนักงาน ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่ นะก็จะต้องมีการชันสูตรพลิกศพ4ฝ่าย นะครับก็คือมีอัยการพนักงานสอบสวนปลัดอำเภอและก็แพทย์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ในคดีนี้ทุกคนก็สงสัยใช่ไหมครับว่า ในเมื่อศพมันเผาไปแล้ว กรมการปกครองเนี่ย เข้าไปพิสูจน์หรือเข้าไปชันสูตรอะไรได้ นะครับเป็นการชันสูตรพลิกศพแบบไม่มีศพให้พิสูจน์ ตรงนี้เป็นประเด็นนิดหนึ่งนะครับว่า ในการชันสูตรพลิกศพเนี่ย ในข้อบังคับของกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยนะครับว่าด้วยการชันสูตรพลิกศพของพนักงานฝ่ายปกครองเนี่ย นะครับรวมถึงมาตรา148 149ในปวิอาญาที่กำหนดในเรื่องของการชันสูตรพลิกศพเนี่ย การชันสูตรพลิกศพเนี่ยนะครับนอกจากการไปตรวจดูร่องรอยของศพแล้ว ก็มีการกำหนดว่าจะต้องตรวจดูร่องรอย หรือสภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุ นะครับเพราะฉะนั้นในคดีนี้ที่กรมการปกครองเข้าไปให้คำแนะนำแก่ ปลัดอำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ย นะครับก็เป็นการให้คำแนะนำในการเข้าไปชันสูตร ร่องรอยหรือสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งยังสามารถทำได้ นะครับเพราะคดีนี้ยังไม่ได้สำรวจสำนวน นะครับยังไม่ได้ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ ก็ต้องรอรายงานชันสูตรพลิกศพ การชันสูตรพลิกศพที่เกี่ยวข้องกับปลัดอำเภอเนี่ย เราไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการรายงานชันสูตรพลิกศพ แต่ถ้าเป็นการทำสำนวนนะครับก็จะเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนและ อัยการ นะครับปลัดอำเภอเราจะไปเกี่ยวข้องในช่วงที่ไปพลิกนะไปจับไปดูนะครับคือเราเรียกว่าไปทำการชันสูตรพลิกศพและก็ทำรายงานมาเราเรียกว่ารายงานชันสูตรพลิกศพพอรายงานชันสูตรพลิกศพเสร็จพนักงานสอบสวนเขาก็ทำสำนวนสำนวนแรกคือสำนวนชันสูตรพลิกศพนะครับสำนวนที่2ก็คือสำนวนฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาหรือไม่เจตนาตามปอาญาก็ว่ากันไป นะครับแต่เราจะเกี่ยวข้องในกรณีแรกคือกรณีที่ไปทำรายงานชันสูตรพลิกศพจะต้องไปลงชื่อร่วมกับเขา นะครับคดีนี้แม้ไม่มีศพจึงสามารถไปดำเนินการชันสูตรได้นั่นก็คือการชันสูตรโดยวิธีการไปตรวจสถานที่เกิดเหตุหรือพยานแวดล้อมนะครับนี่คือกระบวนการของการชันสูตรพลิกศพซึ่งศพได้เผาไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับอันนี้มีคนถามนะครับมีคนถามว่าเอ้ยกรมการปกครองเนี่ยเข้าไปทำอะไรเพราะว่าศพเขาเผาไปแล้ว นะครับก็ได้ดูที่หัวหน้าชบเข้าไป นะครับก็ไปทำในลักษณะที่ผมได้กล่าวนั่นแหละนะครับว่าในกฎหมายเนี่ยก็ให้ทำการ นะ พิสูจน์ทราบหรือว่าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพยานแวดล้อมต่างๆได้อยู่ นะครับไม่จำเป็นว่าศพนั้นจะต้องได้รับการผ่าหรือการพลิกไปพลิกมาอย่างเดียวนะครับเมื่อศพมันไม่มีแล้วก็ต้องทำให้สมบูรณ์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าความตายนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วพนักงานสอบสวนไม่ได้ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพหรือการชันสูตรพลิกศพมันไม่สมบูรณ์เนี่ยก็ถามว่าอัยการมีอำนาจฟ้องหรือไม่คำตอบคืออำนาจฟ้องของอัยการเนี่ยมีอยู่นะครับแม้ว่าการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพจะไม่ชอบ แต่สำนวนที่ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาหรือไม่เจตนาที่เป็นอีกสำนวนหนึ่งเนี่ยก็ส่งให้อัยการอัยการก็สามารถจะฟ้องคดี ได้โดยปกติ นะฮะนี่คือประเด็นที่2ที่3ละ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตพูดประเด็นก่อนนะครับเผื่อท่านนึกไกด์ไลน์อะไรขึ้นมาออก ประเด็นที่4ก็คือเรื่องของ โควิด ที่ทำให้ผู้ประกอบการโรงแรมหลายๆแห่งเนี่ยนะครับ ต้อง ขายกิจการแล้วก็เลิกบริษัท ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจและก็มีการพูดคุยกันนะครับกับ พี่ๆสมาชิกหลายคนนะครับที่เตรียมสอบ นะฮะ นะครับ ที่เตรียมสอบอยู่เนี่ย ก็มีการพูดคุยถึงประเด็นนี้ว่า ไอการที่โรงแรมสิ้นใบอนุญาต ขออภัยครับการที่โรงแรมเนี่ยประกาศขายเนี่ยระหว่างที่ใบอนุญาตมันยังไม่หมดอายุ ซึ่งใบอนุญาตโรงแรมมัน5ปี เพิ่งต่อไปที่แล้ว พอขายโรงแรมปุ๊บใบอนุญาตมันจะหมดอายุเมื่อใด นะครับหรือกรณีเลิกประกอบกิจการโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยเขาตั้งเป็นบริษัท นะครับโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยเขาตั้งเป็นบริษัทเพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเลิกกิจการเขาก็จะเลิกบริษัทไปด้วย เพื่อให้มีการชำระภาษีและก็ชำระบัญชีให้เสร็จสิ้นไป น้องๆครับมันมี3มาตราที่อยากจะให้ดูนะครับ นั่นก็คือมาตรา เดี๋ยวจดไว้แป๊บหนึ่งนะ มาตรา 26 นะครับ มาตรา 27 และมาตรา 28 ครับ นะครับ อยากจะให้น้องๆนะครับได้เข้าไปดูมาตรา 26 27 28 26 พูดถึงกรณีที่ การเลิก นะครับ การเลิกกิจการโรงแรม นะคือไม่ทำโรงแรมแล้ว นะครับ ถ้าขายนะครับ ก็ไปดูมาตรา 24 นะครับ โอนใบอนุญาตให้แก่ผู้อื่น นะครับ 24 26 ถ้าเป็นกรณีที่โรงแรมถูกทำลายจนสิ้นสภาพ ก็ไปดูมาตรา 28 ที่ให้ดูคืออะไร ที่ให้ดูก็เพื่อจะบอกว่าการสิ้นใบอนุญาตของโรงแรม ใน 3 กรณี 4 กรณีนี้เนี่ย มันแตกต่างกันออกไป ถ้ามีการโอนใบอนุญาต นะครับใบอนุญาตก็ยังอยู่ต่อจนไปสิ้นเมื่อครบ 5 ปี ถ้าโรงแรมถูกทำลายจนไม่มีความเป็นโรงแรมเหลืออยู่ ก็ถือว่าใบอนุญาตนั้นเนี่ย สิ้นสุดนับตั้งแต่วันที่โรงแรมได้รับความเสียหาย ไม่ใช่วันที่เจ้าพนักงานสั่งนะ คือโรงแรมมัน ถูกไฟมอดไหม้ไปเมื่อใด วันนั้นแหละก็สิ้นไป และกรณีที่มีการเลิกกิจการโรงแรม นะครับ ในกรณีของนิติบุคคลซึ่งจดทะเบียนโรงแรมเป็นบริษัท นะครับอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าโรงแรมส่วนใหญ่เขาจัดเป็นบริษัทหมดแหละเพื่อให้มันง่ายต่อการชำระบัญชีและจ่ายภาษี พอเลิกโรงแรมก็ต้องยุบบริษัท มันก็มีผลทำให้ ใบอนุญาตสิ้นสุดไปตั้งแต่วันที่เลิกนิติบุคคลนะครับ ไม่ใช่วันที่เลิกกิจการโรงแรมนะกฎหมายเขาใช้คำว่าให้ใบอนุญาตของโรงแรมสิ้นอายุนับตั้งแต่วันที่มีการเลิกห้างหุ้นส่วนหรือนิติบุคคล นะครับ โรงแรมจะเลิกเมื่อใดไม่รู้ แต่ถ้าโรงแรมนี้จดทะเบียนบริษัท ให้ถือวันที่จดทะเบียนบริษัท ให้ถือวันที่เลิกจดทะเบียนนะคือวันที่ เลิกกิจการนะเป็นวันสิ้นสุด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ24 25 26 27 28เนี่ยลองดูและเปรียบเทียบให้ดี นะครับเพราะมันเข้าอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับมันก็ถือเป็นเรื่องที่เข้าในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับเดี๋ยวเวลากำลังจะ ค่อยๆนะ กฎหมายท้องถิ่น นะครับก็คงไม่ยากแหละนะครับ กฎหมายอบทที่จะสอบในช่วงนี้ก็คืออบต น่าจะมีโอกาสลุ้น ถามว่าเคยออกข้อสอบไหม กฎหมายท้องถิ่นก็ออก2ครั้งก็ออก2ปีขออภัยครับ <laughs> ออก2ข้อทุกปีนะครับกฎหมายท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ออก2ข้อทุกปี นะครับ ถ้าปีนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องทราบนิดนึงนะครับว่าหน้าที่ของกรมการปกครองเนี่ย มีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะสำนักทะเบียนกรมการปกครองจะต้องทำหน้าที่ในการ พิมพ์บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่คือหน้าที่ของเราเลยนะเราจะต้องพิมพ์บัญชีรายชื่อ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องสนับสนุนการเลือกตั้งนะครับในทุกระดับอันนี้คือหน้าที่สนับสนุนแต่หน้าที่หลักคือเราจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งอันนี้คือหน้าที่ในการเลือกตั้งที่เรามีต่ออบท ส่วนเมื่อมีการเลือกตั้งอบทไปแล้วนะครับปลัดอำเภอก็มีหน้าที่ในการเป็นผู้ช่วยนายอำเภอ ในการไปกำกับดูแลท้องถิ่นต่างๆที่นายอำเภอได้รับมอบมาซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเป็นเทศบาลตำบลเนี่ยนายอำเภอก็กำกับดูแลพระผู้ว่าทุกแห่งก็มอบให้นายอำเภอ ถ้าเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนายอำเภอก็เข้าไปควบคุมดูแลการบริหารงานของอบทนั้นได้เพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องทราบแล้วแหละโดยเฉพาะอบตเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับอำเภอมากที่สุดเพราะกิจการต่างๆของอบตเนี่ยยังต้องอาศัยอำนาจของนายอำเภอ เป็นหลัก นะครับ ต้องอาศัยในอำนาจในอำเภอนะครับใครอยู่อบตจะเดินทางไปไหนขออนุมัติใช้รถไปศึกษาดูงานไปทัวร์อะไรเงี้ยต้องขึ้นอยู่ในอำเภอหมด นะครับ อันนี้คือหน้าที่ที่ในเรื่องของกำกับดูแล อีกเรื่องหนึ่งก็คือปลัดอำเภอก็ต้องเข้าไปทำแผน นะครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดนะครับ ชุดชบต นะครับ ชุดกบตนะครับคณะกรรมการบริหารงานคณะกรรมการ ทำแผนของตำบลนะกบต ปลัดอำเภอก็เป็นหัวหน้า นะ หัวหน้าคณะทำงาน มีพี่ๆปลัดท้องถิ่นนะครับเป็นคณะกรรมการ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็จะต้องทราบ นะครับก็จะต้องทราบในบทบาทของท้องถิ่นแต่ก็ไม่ได้ออกลึกนะครับกฎหมายท้องถิ่นที่ออกปลัดอำเภอก็ไม่เคยออกลึก นะครับถ้าท่านรู้หลักการพื้นฐานเนี่ยก็คงจะตอบได้ นะครับเดี๋ยวใกล้ๆนะเรามาพูดถึงเรื่องนี้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าเรามีค้างกันอยู่